ผมว่าประเด็นเรื่อง Facebook First-Party Cookie และ Third Party Cookie นี่ไม่ใช่แค่ความท้าทายเฉพาะหน้าของ Facebook หรือผู้ให้บริการโฆษณาออนไลน์เท่านั้นนะครับ แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของความคาดหวังที่สังคมมีต่อการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อการโฆษณาเลยล่ะ ที่ผ่านมาหลายบริษัทอาจมองว่าข้อมูลผู้ใช้เป็นทรัพยากรฟรีที่พวกเขามีสิทธิ์เก็บและใช้ประโยชน์ได้ตามใจชอบ แต่วันนี้ผู้บริโภคตื่นตัวและให้คุณค่ากับข้อมูลส่วนตัวมากขึ้น พวกเขาต้องการสิทธิ์ในการเลือกและควบคุมว่าจะแชร์ข้อมูลอะไรให้ใคร และเพื่อวัตถุประสงค์อะไร คุณคิดว่านี่จะส่งผลกระทบต่อแนวทางการทำธุรกิจโฆษณาแบบเดิมๆมากน้อยแค่ไหน และถ้าจะปรับตัวเราควรเริ่มจากจุดไหนก่อนดีครับ
คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ฉันเห็นด้วยว่ากระแสการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องกฎหมายหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมด้วยผู้บริโภคยุคใหม่ต้องการให้แบรนด์และบริษัทเคารพในสิทธิความเป็นส่วนตัวและสร้างความสัมพันธ์บนพื้นฐานของความไว้วางใจมากขึ้น ฉันคิดว่าธุรกิจโฆษณาแบบเก่าที่เน้นแย่งชิงข้อมูลให้ได้มากที่สุด โดยไม่สนใจความรู้สึกของเจ้าของข้อมูลอาจจะเริ่มล้าสมัยและสูญเสียความได้เปรียบในการแข่งขันแล้วล่ะค่ะวันนี้ความสามารถในการสร้างความไว้วางใจและได้รับความยินยอมจากลูกค้าในการใช้ข้อมูลน่าจะกลายเป็นสินทรัพย์ใหม่ที่มีค่ายิ่งกว่าข้อมูลดิบๆซะอีก ดังนั้นสิ่งที่บริษัทควรเริ่มทำก่อนเลยคงเป็นการทบทวนแนวคิดและปรัชญาของตัวเองใหม่ให้สอดคล้องกับความคาดหวังของผู้บริโภคยุคดิจิทัล ต้องยอมรับว่าข้อมูลส่วนบุคคลเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของลูกค้าที่เราต้องเคารพเราต้องแสดงความจริงใจที่จะดูแลข้อมูลให้ปลอดภัยใช้อย่างโปร่งใสและเกิดประโยชน์กับเจ้าของข้อมูลด้วย ถ้าทำสิ่งนี้ได้ความไว้วางใจจากลูกค้าก็จะตามมาเป็นหลักฐานให้เขายินดีแบ่งปันข้อมูลคุณภาพดีให้เรานำไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นเองแบบวินวินไงล่ะคะ
มุมมองเรื่องสินทรัพย์ใหม่ที่มีค่ากว่าข้อมูลที่คุณว่ามานี่ว่ามันเป็น insight ที่น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าความสัมพันธ์บนความไว้วางใจกลายเป็นปัจจัยหลักก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนเกมให้บริษัทที่ปรับตัวไวกลายเป็นผู้ชนะไปโดยปริยายเลยนะครับ ผมเห็นด้วยครับว่าจุดเริ่มต้นของการปรับตัวคือการปรับทัศนคติก่อนต้องมองลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่ถือว่าเขาเป็นแค่กลุ่มเป้าหมายที่มีไว้ขายของแต่เป็นมนุษย์ที่เราต้องเคารพในสิทธิและศักดิ์ศรีของเขา พอมีจุดยืนแบบนี้ชัดเจนธุรกิจโฆษณาก็จะเริ่มเห็นโอกาสมากขึ้น ในการพัฒนาสินค้าและบริการที่ใส่ใจเรื่องความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการให้ลูกค้าควบคุมจัดการลบข้อมูลของตัวเองได้โดยสะดวก หรือการพัฒนาระบบความปลอดภัยให้เหนียวแน่นป้องกันข้อมูลรั่วไหลให้ได้มากที่สุด ผมว่ายิ่งแบรนด์ไหนแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจปกป้องสิทธิ์ให้ลูกค้าได้เด่นชัดลูกค้าก็น่าจะยิ่งรู้สึกอุ่นใจที่จะให้ข้อมูลกับแบรนด์นั้น เพราะรู้ว่าเขาจะปลอดภัยและได้ประโยชน์คุ้มค่าจากการแลกข้อมูลไป ถ้ามองในแง่นี้ความท้าทายจากเรื่อง Third Party Cookie ก็อาจกลายเป็นโอกาสทองของแบรนด์ที่จะแสดงความจริงใจในการดูแลลูกค้าก็ได้นะครับ
จริงค่ะทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอสำหรับธุรกิจที่พร้อมจะปรับตัวไปสู่การให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์ของลูกค้ามากขึ้นแทนที่จะมองเขาเป็นแค่ผู้บริโภคหรือกลุ่มเป้าหมายเชิงสถิติเท่านั้น ถ้าแบรนด์สามารถแสดงความรับผิดชอบต่อข้อมูลลูกค้าได้ดีสร้างความมั่นใจว่าจะปกป้องความเป็นส่วนตัวใช้ข้อมูลอย่างเกิดประโยชน์ต่อเจ้าของข้อมูลด้วยไม่เอามาแต่แค่ปั่นราคาหรือหลอกขายของนี่ก็จะเท่ากับว่าแบรนด์ได้สร้างคุณค่าเพิ่มให้กับตัวเองในสายตาลูกค้าอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว เมื่อลูกค้าเชื่อมั่นว่าแบรนด์มีความรับผิดชอบในการคุ้มครองข้อมูลเขาอย่างดีที่สุด ก็จะทำให้เขายินดีที่จะแชร์ข้อมูลลึกๆที่จริงใจ และเป็นประโยชน์มากขึ้น ซึ่งเป็นข้อมูลที่จะช่วยให้แบรนด์วิเคราะห์พฤติกรรมและความต้องการของลูกค้าในเชิงลึกได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยข้อมูลคุณภาพสูงที่ได้มาทั้งแบรนด์และเอเจนซี่โฆษณา ก็จะสามารถนำไปออกแบบแคมเปญและสื่อสารการตลาดที่ตรงใจลูกค้ามากขึ้นกว่าเดิมสร้างประสบการณ์ที่คุ้มค่าและตอบโจทย์เฉพาะบุคคลได้มากขึ้น สุดท้ายเมื่อลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์จากการแชร์ข้อมูลเขาก็จะผูกพันกับแบรนด์ในระยะยาวได้ง่ายขึ้นไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบขายของครั้งเดียวจบแต่จะกลายเป็นความสัมพันธ์แน่นแฟ้นที่มีคุณค่ามากกว่า ท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายในระบบนิเวศโฆษณาดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ลูกค้าหรือแม้แต่ผู้ให้บริการเทคโนโลยีเอง ถ้าเรายึดหลักการพื้นฐานเรื่องการเคารพสิทธิและความเป็นมนุษย์ของลูกค้าไว้ได้ในทุกขั้นตอนของการใช้ข้อมูลค่า
เห็นด้วยครับการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคโฆษณาที่เคารพสิทธิและศักดิ์ศรีของลูกค้าแบบนี้มันอาจจะเป็นความท้าทายที่ยากลำบากโดยเฉพาะสำหรับองค์กรขนาดใหญ่ที่มีระบบและวัฒนธรรมการทำงานแบบเดิมๆมานานการเปลี่ยนแปลงระดับรากฐานแบบนี้อาจต้องใช้เวลาความเพียรพยายามและความร่วมมือจากหลายฝ่ายแต่ถ้าพวกเราที่ทำงานในแวดวงโฆษณาและการตลาดไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กล้วนตั้งใจมุ่งมั่นและช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนไปข้างหน้าผมเชื่อว่าเราจะสามารถค่อยๆเปลี่ยนมาตรฐานและบรรทัดฐานใหม่ในอุตสาหกรรมได้ทีละเล็กทีละน้อยครับอีกสิ่งที่ผมคิดว่าจะช่วยเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้เร็วขึ้นคือการสร้างพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้และแบ่งปันแนวปฏิบัติที่ดีระหว่างผู้เล่นต่างๆในอุตสาหกรรมครับเช่นการจัดเวทีเสวนาการทำวิจัยร่วมกันหรือการตั้งองค์กรกลางที่ส่งเสริมหลักจริยธรรมในการใช้ข้อมูลการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันแบบนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องลองผิดลองถูกเองแต่สามารถนำสิ่งที่คนอื่นทำสำเร็จแล้วมาปรับใช้ได้ขณะเดียวกันก็ร่วมกันผลักดันให้เกิดการพัฒนาเครื่องมือเทคโนโลยีและมาตรฐานกลางๆที่จะมาช่วยให้ทั้งอุตสาหกรรมปรับตัวไปในทิศทางที่ถูกต้องไปด้วยกันผมคิดว่าถ้าเรามีกลไกการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ดีประกอบกับการสนับสนุนในเชิงนโยบายจากภาครัฐก็จะยิ่งเพิ่มโอกาสให้การปฏิรูปครั้งนี้เกิดขึ้นเร็วขึ้นและเป็นรูปธรรมมากขึ้นครับ
ฉันเห็นด้วยเลยค่ะการสร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงร่วมกันเพราะไม่มีใครที่จะรู้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดสำหรับทุกเรื่องได้คนเดียวการได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงของกันและกันทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวจะช่วยให้ทุกคนเดินหน้าได้เร็วขึ้นและหลีกเลี่ยงการเดินไปสู่ทางตันโดยไม่จำเป็นการมีพื้นที่ให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายได้มาพูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เอเจนซี่ผู้ให้บริการเทคโนโลยีหน่วยงานกำกับดูแลและที่ขาดไม่ได้เลยคือกลุ่มลูกค้าหรือผู้บริโภคเองก็จะช่วยให้เราได้ยินมุมมองที่หลากหลายและเข้าใจความกังวลใจของแต่ละฝ่ายได้ดีขึ้นจะได้ร่วมกันออกแบบทางออกที่ตอบโจทย์ทุกคนมากที่สุดนอกจากแพลตฟอร์มในการแลกเปลี่ยนความรู้แล้วการร่วมมือกันพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องมือและมาตรฐานกลางๆเพื่อช่วยให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักจริยธรรมในการใช้ข้อมูลได้ง่ายขึ้นก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่เราต้องช่วยกันผลักดันค่ะเพราะถ้าปล่อยให้ต่างคนต่างทำก็อาจเกิดช่องโหว่หรือข้อบกพร่องได้ง่ายแต่ถ้ามีระบบนิเวศที่เอื้อให้ทุกคนสามารถแชร์และจัดการข้อมูลได้อย่างง่ายดายปลอดภัยและเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายเราก็จะสามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคโฆษณาดิจิทัลที่มีจริยธรรมได้เร็วขึ้นแน่นอนสุดท้ายนี้ฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนในอุตสาหกรรมนี้ที่จะต้องช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการยึดมั่นในหลักการเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้บริโภ ค และพยายามสร้างคุณค่าผ่านการใช้ข้อมูลอย่างมีจริยธรรมในทุกขั้นตอน ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างจริงจังในสักวันเราก็จะสามารถสร้างมาตรฐานใหม่ขึ้นมาได้ และทำให้โลกโฆษณาดิจิทัลกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันจริงๆ
ผมคิดว่าประเด็นที่คุณพูดถึงนี่สำคัญมากเลยครับ การเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่แบบนี้มันเป็นเรื่องที่ท้าทายเกินกว่าใครคนใดคนหนึ่ง หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่งจะทำสำเร็จได้โดยลำพังเราจึงต้องร่วมมือกันจริงๆ ทั้งในมิติของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การพัฒนานวัตกรรม และการสร้างมาตรฐาน หรือจรรยาบรรณร่วมเพื่อให้ทั้งระบบขับเคลื่อนไปข้างหน้าไปด้วยกัน และที่สำคัญเราต้องดึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง ให้เสียงของทุกคนได้รับการรับฟัง และนำไปสู่การกำหนดทิศทางการเปลี่ยนแปลงที่สมดุลที่สุดไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายครอบงำฝ่ายอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงของลูกค้าหรือผู้บริโภคในฐานะเจ้าของข้อมูลที่แท้จริงจะต้องได้รับการให้น้ำหนักและใส่ใจเป็นพิเศษความต้องการและข้อกังวลของพวกเขาควรเป็นศูนย์กลางของการออกแบบระบบนิเวศใหม่นี้เพื่อทำให้มั่นใจได้ว่าสิทธิและประโยชน์ของพวกเขาจะได้รับการปกป้องคุ้มครองเป็นอันดับแรก เมื่อเราสามารถหาจุดสมดุลที่ลงตัวระหว่างการคุ้มครองข้อมูลกับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลและสร้างกลไกความร่วมมือที่ทุกฝ่ายไว้วางใจได้เราก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพของข้อมูลอย่างเต็มที่ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับทั้งธุรกิจสังคมและที่สำคัญที่สุดคือตัวผู้บริโภคเองครับเส้นทางการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่นี้อาจจะดูยากลำบากและยังอีกยาวไกลแต่เชื่อว่าถ้าเรายึดมั่นในอุดมการณ์ของการสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนผ่านหลักจริยธรรมที่เข้มแข็งและร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังเราจะสามารถค่อยๆขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้ให้เข้าสู่วาระใหม่ที่ข้อมูลจะกลายเป็นพลังบวกอันยิ่งใหญ่ในการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนสร้างการเติบโตให้ธุรกิจอย่างยั่งยืนและนำพาสังคมไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับฟังและขอบคุณเนื้อหาในการสนทนาครั้งนี้ที่เรียบเรียงโดยอาจารย์แชมป์ทิติพลเทียมจันทร์ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์และผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดดิจิทัลฝากติดตามเว็บไซต์ brandingchamp.com ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ